นะครับถ้าสีเขียว สีเขียวก็คือออกซิเจน โอเคไหมครับจบนะจบนะครับ ดังนั้น ต่อมาอันที่สองก็คือ เรารู้จักหัวทิพย์ อันนี้เขาเรียกหัวทิพย์ อันนี้คือข้อต่อหัวทิพย์ นะครับสามารถต่อกับ ข้อต่อตรงนี้ เข้าใจปะ อันนี้เขาเรียกว่าชุด ชุดสมดุล ชุดต่อ มือจับนะอันนี้เขาเรียกว่าห้องผสมแก๊ส นะครับห้องผสมแก๊สมาข้อต่อวาล์วเปิดปิดวาล์วออกซิเจนอะเซทิลีนนะครับแล้วก็บิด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 ให้แน่นตรงนี้ลักษณะแบบนี้ วาล์วไฟย้อนกลับตรงนี้ ออกซิเจนแล้วก็อะเซทิลีน เข้าใจปะ แล้วก็มีมีเข็มขัดรัดท่ออันนี้ก็ต้องให้แน่นมีหางปลาเขาเรียกหางปลาตรงนี้ โอเคไหมครับดังนั้นที่ครูบอกตรงนี้เขาเรียกว่า ชุด ชุดเชื่อมแก๊ส ไว้สำหรับต่อถังแก๊ส โอเคไหมครับ ดังนั้น รู้ข้อต่อแล้ว มันมีอีกชุดหนึ่งก็คือสามารถ ต่อแบบนี้ได้อันนี้เขาเรียกว่าหัวตัดแก๊ส เข้าใจไหมครับอันนี้ไว้สำหรับเชื่อมแก๊ส ตัดแก๊สเชื่อมแก๊สตัดแก๊สมันก็มีแบบ auto นะเดี๋ยวครูสอนในสัปดาห์ต่อไป นะครับแบบตัด ตัด auto นะมีเครื่องตัด auto ตัดเลเซอร์มี นะตัดแบบ wire cut มี ดังนั้นการตัดแก๊ส นะครับเป็นวิชาเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลย ดังนั้นครูมาบอกมาสอนอธิบายเบื้องต้นเท่านั้นเข้าใจไหมครับให้พอรู้เข้าใจ ดังนั้นเรารู้จักตรงนี้เรียบร้อยแล้ว มันก็มี เข็มแยงอันนี้ไว้แยงหัวทิพย์ เข็มแยงหรือเข็มทำความสะอาดหัวทิพย์ไว้สำหรับแยงหรือทำความสะอาดหัวทิพย์ตรงนี้ โอเคไหมครับ ต่อมาโอเคนะจดจดได้จดนะครับเข็มแยงหัวทิพย์ ต่อมาก็คือ ที่จุดไฟ ที่จุดไฟ lighter spark lighter นะครับ spark lighter ตรงนี้ จุดไฟก็คือตรงนี้มันจะมีประกายไฟ เข้าใจปะ มันจะมีตรงนี้เขาเรียกว่าถ่านหินหรือเปิด เปิดหรือเปลี่ยนตรงนี้ได้ถ่านหินตรงนี้ คล้ายๆเห็นรู้จักไฟแช็กไหมครับ ไฟแช็กไหมครับมันจะมีประกายไฟใช่ไหมครับ การเกิดการลุกไหม้การเกิดการเผาไหม้ การเกิดการระเบิดมีสามองค์ประกอบจำไม่ดีมีสามองค์ประกอบนะครับ หนึ่งอากาศ สองเชื้อเพลิง